แนวคิดที่จะเป็นการท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศเชิงอนุรักษ์ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียก Eco-Tourism
อืม
อืม
ง่ายๆ บ้านเรามีตัวอย่างง่ายๆ คือแบบไปโฮมสเตย์
ค่ะเคย
ค่ะ นี่ไงอัมพวาก็มี
ชอบค่ะ
ไปโฮมสเตย์คราวนี้เนี่ยลองมาดูซิว่าเวลาเราไปโฮมสเตย์เนี่ยนะครับเราเงินที่เราใช้จ่ายมันไปตกอยู่กับใครบ้าง
ส่วนมาก stay home เดียวนะ
วิธีคิดง่ายๆ ให้เงินที่เราใช้จ่ายออกไปจากกระเป๋าเราเนี่ยไปตกอยู่ในมือที่คนที่เขาให้บริการเราโดยแท้
อืม
คือไม่ผ่านคนกลางหรือถ้าผ่านเนี่ยขอให้เป็นแบบหัวหน้าชุมชน
อืม
หรืออะไรที่เขาเอาไปเงินเจียเงินไปพัฒนาศูนย์
ค่ะ
ก็ยังดีนะครับ
อืม อืม
เรานอนบ้านคุณแม่คนหนึ่งคุณป้าคนหนึ่งเงินเข้ากระเป๋าคุณป้าแล้ว
อืม ค่ะ
กับข้าวที่เขากำลังจะต้องเอามาเสิร์ฟเรา
อืม
ก็ต้องไปให้คุณป้าน้าอาช่วย
อืม
ซื้อจากตลาดในท้องถิ่น ผักเผือกก็ปลูกเองจากคนในท้องถิ่น นะครับอยากจะไปล่องแพเที่ยวดูหิ่งห้อยก็ใช้เรือของคนประมง
อ่า
อืม
ที่มีเวลาหลังจากเขาทำการประมงแล้วก็มา
มาเป็นรับจ็อบพิเศษเขา
ล่องเรือรับจ็อบใช่ครับเป็นต้นหรือว่าคนที่เขา นำเที่ยวเราเป็นไกด์ท้องถิ่นก็
ค่ะ
เสร็จจากการ เก็บพืชผลของการเกษตร
อ่าทำการเกษตรเรียบร้อย
ทำการเกษตรเรียบร้อยก็มาทำเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะงั้นเงินมันกระจาย
ครับ อืม อ
นะครับดีกืว่าที่เราจะไปคลุกอยู่กับ
ม
ตัวเมืองมากๆใช้
ค่ะ
อืม
บริการที่เป็นห้างสรรพสินค้าหรือ
ซึ่งในกรุงเทพก็มี
ก็มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปก็ไปให้ถึงเลยครับ
อ่า
ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยเหมือนที่เป็นเรื่องสนับสนุนว่าเวลาไปเราต้องใช้จ่ายเงิน
อืม
แน่นอน
ไม่ใช่ว่าไปแล้วก็กลัวว่าเอ๊ะเขาจะมาขายของแพงให้เราไหมเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่า
หนึ่งอย่างที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านคือว่า
ค่ะ
มันอย่ากลัวว่าคนเขาจะมาหลอกขายเรา
อืม
อืม
เราใช้วิจารณญาณของเราเนี่ยดูซิว่าเงินเนี่ยมันไปถึงเขาจริงๆหรือเปล่า
อืม
นะครับไปลงไปในพื้นที่แล้วเนี่ยอยากจะซื้อของอยากจะช้อปปิ้งอยากจะซื้อของฝากก็ซื้อที่มันแบบเห็นว่ามันถึงแหล่งจริงๆเห็นว่าเขาทำอยู่หลังบ้านแล้วเขามีขายอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยจริง
อืม อืม
อืม
ดีกว่าที่จะไปร้านที่มันติดแอร์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ของชิ้นนั้นน่ะที่เราซื้อมาเนี่ยมันมาจากใดมา
ค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ไหมครับ
มาจากกรุงเทพก็มีส่งไป
ใช่ไหมครับเท่านั้นเอง
ขายตาม ต่างจังหวัด
กับ
ค่ะ
ข้าวเรื่องของอาหารการกิน ไม่ต้องไปแล้วครับฟาสต์ฟู้ดหรือว่าที่ที่มันติดแอร์เพราะว่าเราเองก็กรุงเทพก็มีเนาะ
อืม
กรุงเทพก็มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กินอาหารที่มันเป็นท้องถิ่นจริงๆเราจะได้
ใช่
อืม
ถึงที่จริงๆ อีกหนึ่งเส้นทางการเดินทางการท่องเที่ยวที่ผมเรียกว่าทัวร์ทางเลือกแล้วกันที่อยากจะมาแนะนำกับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วมันจะใกล้เคียงกับ Ecotourism จริงๆแล้วใช่เลยแหละก็คือการไปเที่ยวที่คลองโคนใกล้ๆเองครับ
ค่ะ
อยู่ที่ไหน
สมุทรสงคราม
อืม
ที่เขามีเห็ดโคนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับพี่ครับ
คนละอันกันนะฮะ
สมุทรสงครามคือจังหวัดที่ตั้งของอัมพวานั่นเอง
คลองโคนนะ ฮะ อ๋อ
อ๋อ เอ๊ะยัง
แต่
ครับ
มีหอยหลอดไม่ใช่
ว่าคนก็จะไปอัมพวาเนาะไปดูตลาดน้ำไปล่องเรือดูธรรมชาติดูหิ่งห้อยช้อปปิ้ง
หิ่งห้อย
อ่า
กินอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอีกฟากหนึ่ง ก็คืออำเภอคลองโคนอันนี้น่าสนใจก็คือว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยครับลองฟังดูนะ
ค่ะ อืม
เราไปถึงสัก 11 โมงพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เขาว่าเราจะ มาเที่ยวในเชิงนิเวศนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็ขึ้นเรือกันไปทานข้าวบนกระเตง
กระเตง
เอ
กระเตงเนี่ย ทะเลอ่าวไทยเนี่ยครับเวลาออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นโคลนเป็นทะเลนั่นแหละแต่ว่าข้างล่างเป็นโคลนไม่ใช่ทรายเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ฮะ
และกระเตงเนี่ยสำหรับ ชาวบ้านที่เขาเลี้ยงหอยเขาไปเฝ้าหอย
อืม
อืม
โอ
อ๋อ
้
เราก็ไปกินยังกันมาลดีฟเลยครับเห็นมาลดีฟที่เป็นบังกะโลยื่นไปในน้ำทะเลฟ้าๆอย่างนั้นเลยครับ
ค่ะ
อ๋
คลองโคน
คลองโคนเราก็ไปทานข้าวกับชาวบ้าน
อ
ค่ะ
เป็นอาหารตรงกระเตงนั้น
ตรงกระเตงนั่นเลยนะฮะ
อืม
เลย
อ๋อ
เสียงไม้ไผ่เอียดแอดเอียดแอดลม เบาๆทะเลล้อมรอบสุดลูกหูลูกตา
อืม
อืม
ก็เข้าไปในที่ที่เรียกว่าป่ากงกลางหรือป่าชายเลนนั่นเอง
อืมค่ะ
นะฮะเราก็ไปดูเหมือนเป็นธรรมชาติเนาะเห็นลิงเห็นระบบนิเวศแล้วก็เขาก็จะให้เราร่วมปลูกป่าชายเลน
ระบบนิเวศ อ๋
อืม
คราวนี้ปลูกป่าชายเลนเนี่ยสำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ว่า
อ
สมมติว่านักท่องเที่ยวอย่างผมไปเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยผมอย่างน้อยปักไปอย่างน้อยเต็มที่
อืม
10ต้น อ่ะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดประมาณ 6-7 ต้นนอกนั้นก็จะตายไปตามความน่าจะเป็นนะครับ
อืม
อืม
นักท่องเที่ยวต่อวันเนี่ยไปสัก100 คนก็อาจจะได้600ต้น
อ
อืม
10 วัน 6,000 ต้น
ืม
เป็นเดือนก็อาจจะเป็นนับหมื่นต้น
อืมฮะ
คือยิ่งปลูกป่าชายเลนเนี่ยข้างล่างที่มันเป็นโคลนเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นดิน
อืม
อืม
หมายความว่าแผ่นดินไทยเราเพิ่มขึ้น
อ๋อ
เราเที่ยวแล้วเราได้แผ่นดินไทยมากขึ้นน่ะ
อื
โอ
มันมีอย่าง
ม
้โห
นี้ด้วยเหรอ
นี่เพิ่งรู้วันนี้เลยนะเนี่ยฮะฮะ
ค่ะแล้วมันไม่ไกลจากกรุงเทพเลย
ไม่ไกลเลยครับอีกฝั่ง
ใช่ค่ะ
สมุทรสงคราม
ถนนของอัมพวาเราเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ
ประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงหนึ่งได้ไหมพี่เนี่ย
ใช่เราเลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวเองครับดอนหอยหลอดเนี่ยที่เคยได้ยินใกล้ๆแต่หอยหลอดยังไกลกว่าเลยครับ
อืม
อ๋อโห
อืม วันนี้ต้องไป
อันนี้ต้อง
ครับ
ใช่ต้องไป
ไปเที่ยวแล้วได้แผ่นดินเพิ่มขึ้นน่ะมีที่ไหนก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำผู้ชมทางบ้านด้วยใกล้ๆขับรถได้
อืม
อืมค่ะ
นะครับ
อืมครับ
มีเรื่องอยากถามพี่เปเล่อีกเวลาไปเที่ยวอะค่ะหลายๆคนเนี่ยจะคือกลัวชาวบ้านคือเราเป็นคนแปลกถิ่นเข้าไปใช่ไหมคะบางทีพอเข้าไปปุ๊บชาวบ้านจะมาขายของเราเยอะมากเลย
ครับผม ครับผม อืมอือฮึ
เรื่องของราคาของ
อือฮึ
นะคะเราควรจะซื้อไม่ซื้อปฏิเสธหรือว่าไม่ควรปฏิเสธพี่เปเล่มีคำแนะนำไหมคะดูยังไง
คือดูยังไงผมไม่มีคำแนะนำที่เป็นแบบเป๊ะๆมา
มีประสบการณ์เรื่องนี้ไหม
อืม
ผมมีประสบการณ์แต่อาจจะ
อืม
อ่าครับ
เป็นประสบการณ์ที่ไม่ใช่เรื่องซื้อของเรื่องของแบบว่าการมาติดต่อเพื่อให้ขึ้นรถหรือบริการของเขา
ค่ะ อืม
อืม
นะครับเดี๋ยวผมย้อนเป็นเรื่องของการซื้อของเนี่ยผมเข้าใจ ชาวบ้านที่มาเหมือนจะมายัดเยียดเรามาแทบจะ
ซื้อหน่อยพี่ซื้อหน่อย
ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
ยิ่งเห็น
ซื้อหน่อยเฮ้ยนี่ไม่ใช่ชาวบ้านแล้วนะ
เป็นคนมาจากกรุงเทพเนี่ยบางทีเขาจะเข้ามาเยอะมากเลย
เป็นต้นแต่ลองเหลือบไปดูสินค้าที่เขายื่นมาอย่างเช่นนกดินอย่างเงี้ยครับ นกบิดดินอย่างเงี้ยครับถ้าเขายื่นให้เราเนี่ยเราดูแล้วมันน่าจะเป็นผลผลิตจากชาวบ้านจริงๆเนี่ยเราซื้อได้
อืม ค่ะ
อื
เพราะเชื่อว่า
ม
คนที่เขาผลิตจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มาเดินเล่ขาย
อืม
เขาก็ไปรับมาอีกทีนึงไอ้คนที่มายื่นให้เราเนี่ยไปรับมาอีกทีนึงแล้วก็มาขายให้เราเพื่อที่แทนที่เขาไม่มีตังค์ไปเปิดร้านอยู่ในห้างไงเขาไม่ได้มีแผงอยู่ตามตรงนู้นตรง
ค่ะ อืม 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 อืม
ครับ
นี้ที่เป็นจุดที่เราซื้อได้เขาก็ต้องอาศัยคนที่มายื่นอย่างนี้แหละอย่าไปตกใจดูของ
อืม อืม
ดูเซนส์ของเราว่าเอ้ย
อืม
ของมันน่าได้ของมันสนับสนุนพื้นที่ก็ซื้อไปต่อรอง
ค่ะ
อืม
ได้ครับแต่ว่าอย่าต่อรองซะจนน่าเกลียด
อืม อ่า
เพราะว่าแหมมันก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์ให้คนที่เอามาขายหน่อยเท่านั้นเองใช
ของทำค่ะ อืม่ แหมอยากเห็นชัดๆจังเลยค่ะ อันนี้เป็นนกดิน
อืม
นกดิน
ค่ะ
อืม
นะฮะจริงๆหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือเดินทางตรงแถว
อืม ค่ะ
ราชดำเนินจริงๆมาจากหมู่บ้านยะฟูนี่ผมเคยไปเองเลยเห็นเขา
อืม อืม
ค่ะ
ปั้นกับมือเลยเอาเข้าเตาถ่าน
อืม
เงินไปถึงเขาแน่นอนครับ
แบบนี้ควรซื้อ
ครับ
ควรซื้อครับเป็นต้น
เอาแล้วประสบการณ์ที่คุณเปเล่บอก
ค่ะ
ประสบการณ์ของ
เมื่อกี้
อืม
ผมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมตอนนั้นเนี่ยตอนเด็กๆไปเที่ยวอยากจะไปเกาะพะงัน แล้วเราก็นั่งรถไฟไปไม่รู้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรทั้งนั้นแล้วก็เหมือนกันกับผมเชื่อว่าเหมือนกันกับทุกๆคน
อืม
ก็คือเราก็จะปฏิเสธอะไรที่มัน
อ๋อมันมาเยอะๆเนอะ
บุกรุกมาหาเราเราก็ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวฉันไปของฉันเอง
อืม
ผมนั่งรถไฟครับจากกรุงเทพถึงที่สุราษฎร์เนี่ยประมาณ6 โมงเช้าก็จะมีคนมาบอกเอ้ยขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวไปขึ้นเรือต่อนู่นนี่นั่นแล้วผมเฮ้ยเราไม่ไปฟอร์ม เด็กวัยรุ่นนะฟอร์มเดี๋ยวฉันไปเองไม่ต้องห่วงอินดี้
อืม อืม
พอเขาก็ ทุกคนฝรั่งคนไทยเฮโลขึ้นรถทัวร์ไปหมดแล้วแล้วเขาก็รถออกไปแล้วก็นั่งกินข้าวหิวเนี่ยถึงเช้าสักพักเราก็จะหารถไปปรากฏไม่มีรถไปแล้วนะครับ
อืม อืม แล้วตกรถไปเลย
ตกรถไปเลยกว่าผมจะได้ขึ้นรถเพื่อที่จะไปท่าเรือเนี่ยอีกประมาณ 4-5 ชั่วโมงให้หลัง
โอ้โหเพราะ
อืม
ซึ่งป่านนั้นเนี่ยคนที่เขาไปขึ้นรถทัวร์คันนั้นเนี่ยเขาถึงสมุยแล้วเที่ยวแล้ววิ่งว่ายน้ำอยู่ในเฉวงเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องกลัวเพราะมันเป็นอะไรที่มัน
เที่ยวแล้ว
connect กันมันเป็นอะไรที่ต่อเนื่องกัน
อืม
ขึ้นรถไฟต่อรถไปขึ้นเรือ
อืม
คือไม่ต้องกลัวเพราะมันจะต่อเนื่องกัน
ค่ะ
แล้วมันจำเป็นที่จะต้องเกี่ยวเนื่องกับตารางการเดินรถ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเลยครับอย่าหยุด
อืม
เอาให้ถึงที่แล้วราคาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการซื้อตั๋วต่อเนื่องกันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ราคาไม่หนีกันอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวโดนหลอก
ก็เป็นหลัก3ข้อง่ายๆ
ครับผม
นะคะเรื่องของไปทางหนึ่งกลับอีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ
ของที่ขาดไม่ได้
ของที่จำเป็น
ครับผม
ขาดไม่ได้แล้วก็เรื่องของ เศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน่นะแต่ด้วยข้อจำกัดของเวลาบางคนบอกว่าลางานได้ไม่กี่วันเองพี่เปเล่มีคำแนะนำยังไงอะคะ
ใช ไอ้เนี่ยแหละครับเรื่องเวลาที่ผมอยากจะแนะนำ เศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าโอ้ยไม่มีตังค์อาจจะต้องลดหน่อยเรื่องการเที่ยว
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกครับว่าคนไทยเราไม่มีตังค์
อืม
อืม
ผมเชื่อว่าคนไทยเราไม่มีเวลามากกว่า
อืม
อืมสำคัญเลยใช่
เราก็จะไปแต่วันที่เป็น
ใช่
long weekend วันเทศกาลนอกนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ไป
อ่า
อืม
ผมอยากให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยลองหาเวลาให้ตัวเอง
อืม
นัดกับคนที่บ้านนัดกับพี่กับน้องกับครอบครัว
อืม
ลางานเลย มันไม่เสียหายหรอก
อืม อืม
แต่เอาเงินที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยไปช่วยชาติ
อืม
และเงินเหล่านั้นเนี่ยจะกลับมาถึงเราเอง
โอ
ค่ะ
จริง
้ฮะ
ๆครับ หาเวลาให้ตัวเองไม่ใช่เอาเวลาเนี่ยไปหาเงิน
อืม
อืม